ฟิล์มบอกเอาเหมือนเอาฟิล์มมาฆ่าไม่ได้เอามาฆ่าฟิล์ม อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องนะน้องฟิล์มนะอุ่นเครื่อง
ลองเจอน้องนกกับพี่โตโน่บ้าง เพราะยังไงในการแข่งเราก็ไม่เจออยู่แล้ว
ลองดูหน่อยลองดูหน่อย มาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมฐานไม่กลาง
<laughs>
มีคนหลุดเหรอ
เอโคเอโคเอโค
ผมหลุดมาผมหลุดใช่ไหม
หลุดหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ออกจากเกมเลยไหมคะ
แต่มันขึ้นว่าเอโคอ่ะ
ถ้าผมกดออกเลย
ไปแล้วมาอ้าว ปีหน้าแกกดออกทำไมเนี่ย
คะ
เอาใหม่เอาใหม่รีรีรี
มีมางั้นอ่ะออก
รีครับรีครับ ได้เป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะเพราะว่าดูแล้วค่า ping ก็ไม่ติดปัญหาอะไร ping ฟีน่าเยอะกว่าเอโคอีก
เปลี่ยนมือถืออะพี่กีด
ไม่ก็ถึงบอกไงว่าไม่น่าเกี่ยวไงน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์อ่ะมาลองอีกทีนึงครับ กด ready มา เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะฮะเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ครับ มาเลยครับ ฮะมีคำถามครับกดต้อมบอกว่าเกมนี้จะร้องกี่โอย
ไม่มีค่ะไม่มี
<laughs> นะ คุณพานุพงศ์ว่ามาไม่ทันไม่รู้ว่าใครเจอกับใครอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ คุณสุทธิสิทธิโชค เสียงมาขอลอง2-2ได้ไหมครับได้ครับคู่อยู่ไหมครับถ้าอยู่พิมพ์ชื่อในเกมมาด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้อีกสักเกมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้เจอกับน้องนกกับทางคุณโตโน่ครับ คุณโตโน่กด ready เลย
5 ทุ่มที่ไม่มีอยู่จริงนะคะพี่กิต
นั่นน่ะสิ 5:28 นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเช็คเขาก่อนว่าคุณสิทธิโชคแกใช้ชื่อในเกมว่าอะไร ขอลอง2-2ต้องมีคู่มานะครับต้องมีคู่มานะวันนี้เขาจะให้อุ่นเครื่องนะครับ
6 โมงมันอยู่จริงพี่
<laughs> 6 โมงเช้าเลย
เล่นกันถึง6 โมงเช้าเลยอ่ะผมนี่โคตรงง
โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นนะ พี่ยังไม่ไหวนะครับ ถ้า6 โมงเช้านี่ไปก่อนแน่ครับน็อกแน่
หนู5 โมงเช้าค่ะ
อือหือ โหดเกิน มาครับ ได้ครับ เก๋14กับคุณ Google ได้ครับ มาเลยครับ มาครับ เดี๋ยวจบเกมนี้ครับ เจอคุณโตโน่คุณน้องนกได้เลยครับ ให้1เกมครับ มาครับ มาครับ ตรงนี้ครับ น้องนกครับ สีน้ำเงินนะฮะ เป็น yuri นะครับ กระเถิบมาฝั่งขวาตรงนี้คุณโตโน่สีแดงครับ ลงมาด้านล่างครับ หมูฟิล์มครับ อเมริกา คุณโตโน่อเมริกานะขออภัยสีแดงนะครับ ลงมาข้างล่างนี้หมูฟิล์มสีแดงสีชมพูนะฮะเป็นอเมริกานะครับ น้องฟีน่านี่ถนัดอิรักครับ สีม่วงครับ เดี๋ยวดูครับ คุณคิดว่าเกมนี้ จะอยู่ได้ถึง6 นาทีหรือไม่ครับ เดี๋ยวดู น้องหมาวิ่งสวนกันไปแล้วครับ คุณโตโน่เห็นนะฮะ แต่น้องฟิล์มทำได้ดีครับ วิ่งทะลุแนวต้านมาเลยครับ วิ่งออกไปทางนู้นแล้วครับ โอ้นี่ป้องกันไม่ให้น้องหมาวิ่งเข้ามาได้ด้วยครับ แสบจริงๆครับ แต่หมาคุณโตโน่นี่วิ่งมาเห็นฝั่งนี้แล้ว เห็นแล้ว โดนยิงล่วงไป โอ้ยฟีน่าสร้างเร็วมากๆครับ ฟีน่าใช้คีย์ลัดอย่างชำนาญแล้วใช่ไหมฟีน่า ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะพี่ตั้ม พี่ตุ้มหูสอนค่ะ
โอ้โห เก่งมากๆเก่งมาก พี่ยังใช้คีย์ลัดขายกับซื้อไม่ เอ้ย ขายกับซ่อมยังไม่คล่องเลย ยังใช้เมาส์อยู่เลยนะ โอ้ก็ต้องมาเดินให้ป้อมปืนกลยิงล่วงสิครับแบบนี้ ต้องดูครับ นี่ครับมาแล้วครับ น้องฟิล์มจะว่ายังไง เขาเห็นฐานน้องฟิล์มไปหมดแล้วนะครับ มาแค่นี้ก็เพียงพอครับ เดี๋ยวดู เพราะฉะนั้นพิวบ็อกจะต้องเร็วครับ โอ้ย มาครับ ไร้กาดครับน้องฟิล์ม เดี๋ยวดูครับ พาทัวร์แน่นอน ดูแล้ว มีคนอยู่นะ ต้องยิงคนก่อน นั่นแหละครับ น้องฟิล์มเห็นไหม น้องฟิล์มเห็นไหม น้องฟิล์มยังไม่เห็น น้องฟิล์มว่าไง น้องฟิล์มว่าไง น้องฟิล์มเห็นแล้ว ยิงครับ แหกหนึ่ง ดูครับ นั่นแหละครับ โอ้ย ตรงนี้เสียหายครับ ได้ไป2ฐานเลยครับ ปะโถ น้องฟิล์ม เดี๋ยวพี่ไปแจ้งพี่ขุนให้ครับ นะ เดี๋ยวถ้าพี่ขุนมานี่งานเข้าเลยนะ ยาวนะ ไม่ได้นอนแน่เลยวันนี้
เองพี่ขุนด้วยนะ
นะ พี่ขุนกับเดเลียสนะ มานี่งานเข้าเลยนะ ขอแก้แค้นนี่ไม่ได้นอนเลยนะวันนี้ เตรียมตัวนะ คุณเก๋14กับคุณ Google นะ เตรียมตัวครับ คู่ถัดไปนะฮะ แบบนี้แข่งด้วยเหรอครับแข่งครับ map ไหน map นี้ไม่ใช่ 4-4 ครับ map นี้มันเป็น2-2 ครับนะครับ map นี้เป็น 2-2 ครับ นะครับ มันเป็น Hex Feed แบบ LE นะฮะ Hex Feed แบบ LE ไม่ใช่ Hex Feed ธรรมดาครับ แล้วยังไงต่อมาครับ ยิงฐานคนเฉยมายิงฐานคนเฉย มาแล้วครับโยกหลอกโยกหลอกไปแล้ว เห็นหรือเปล่าเห็นครับเห็นครับมาซ้อนด่วน โอ้กินไม่ง่ายครับคุณโตโน่ อยู่ดีๆจะมากินอย่างนี้ไม่ง่ายครับ โอ้หมูฟิล์มนี่รับเหนียวจริงครับ ดูครับได้ Rocketeer 4ตัวนี้มานี่ช่วยได้เยอะครับ เราจะยิงรถไล่ยิงรถถังเลยครับ ไม่แน่ครับแบบนี้3บั้งด้วย เอาละสิ สวนเลยหรือเปล่าต้องดูครับ แล้วคุณโตโน่นี่ต่อต้านการสัญญาณมีไหมยังพอมีอยู่บ้างครับยังพอมีอยู่บ้าง แล้วรถถังพอๆกันครับแต่คุณโตโน่นี่พัฒนาเรื่องของเงินนะฮะ พยายาม ทำให้เงินเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานตลอดเวลาครับ แต่น้องฟิล์มนี่เงินสะดุดแล้วต้องดูครับจะไหวหรือเปล่า ฟีน่าเอง โอ้โหสุดยอดครับการต่อฐานนี่ไม่ธรรมดาครับ ลงไปข้างล่างให้เห็นด้วยโอ้โหเก่งจริง นะแต่ว่าดูแล้วฐานนี่ออกแบบโดยดีไซเนอร์อีกแล้วครับ ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับดูแล้วน่าจะ <laughs> เดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวต้องดู นะครับ ดูครับฟิล์มเห็นอย่างนี้นั่นแหละครับโอ้แล้วไปโดดตรงกลางฐาน ไม่ได้ครับ แต่ตรงนี้มาแล้วครับ มาแล้วน้องนก โดนโอ้โหรถแร่ระเบิดไปเลยครับโดนแมกเนตครับ ไปแลกงั้นเลยเหรอ โอ้โห ดูครับใส่อะไรโอ้ยกใส่ mastermind เฉยเลยครับโอ้โหแล้วตัดเงินตรงนี้ ไม่ดี ฟีน่าว่าไง โดนตัดเงินงี้ไม่ดีครับฝั่งนี้พลังงานหมด น้องฟิล์มว่ายังไงครับไปด้วยจำนวนที่มีอยู่ครับ5ตัว น้องแดงหรือเปล่า ฝั่งนู้นเขาเยอะกว่าเยอะครับน่าจะหมดครับกลับก่อนกลับก่อนถูกต้องแล้วฝั่งนี้ว่าไง จะมาตัดเงินไหม นี่เกินนี่5นาที30วินาทีแล้วครับน่าจะเกินครับ6นาทีไม่น่ามีปัญหาครับ ดูแล้ว สบายๆครับ กินไม่ง่ายครับ2คนนี้ถือว่าซ้อมมาเป็นอย่างดีครับฟีน่า บอกเลยชั่วโมงนี้ ไม่ง่ายครับ กินไม่ลงแน่ รหัส F F A ครับ F ตัวใหญ่ F ตัวใหญ่แล้วก็ A ครับ Double F A ครับรหัสนะครับ เล่นโหมดอื่นได้ไหมครับ เล่นจะเป็นโหมด battle อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เล่นเป็น 2-2 นะ
เออ จบแล้วค่ะ
โหมด battle 2-2 นะครับ ระเบิดหรือเปล่า น้องนก ไม่ได้ดูเลยครับ คัสไมล์ต้องยิงทิ้ง ยังไงต่อ โอ้ขายฐาน แล้วน้องฟิล์มพยายามมาช่วย เป็นไปได้ไหม โดนโป๊ะป้ายิงอยู่ แล้วได้คืน ได้คืน จะสวน ไม่ได้สวน ไม่ได้สวน แล้วพลังงานว่ายังไง น้องนกโดนยิงอยู่ไม่รู้ตัว ยังไงต่อ ดูดเลยไหม ดูดเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ น้องนกจะพากลับไปบ้านครับ พาไปขาย โดนคนยิงอยู่ พอได้ พอได้ โอ้ยจะดูดเงินด้วยครับ แล้วอยู่ดี อีน่า เงินนี้ไหลเรื่อยครับ เงิน โอ้โห โดนดูดเงินอยู่ โอ้ย ต้องยอม ต้องยอม ไม่งั้นนี่เงินรวยแน่น้องนก แล้วน้องฟิล์มว่าไง ไม่มีเงินแล้วครับ รถแร่ยังอยู่คันนึงอยู่ โอเค แต่ดูแล้วน่าจะไม่ง่ายครับ รุ่นนี้ยอมครับ <laughs> ตัดสินใจ
กี่นาทีคะเนี่ย
7 นาที 35 วินาทีครับ ทำได้ครับ เกิน 6 นาทีนะ น้องนกครับ 120,000 คะแนนครับ คุณโตโน่ 49,000 คะแนนครับ น้องฟีน่า 23,000 คะแนน แล้วก็น้องฟิล์มครับ 14,000 คะแนนครับ